สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Mutant Zone นั่นเองนะ นี่นะครับเป็นแสงเป็นแร่ของไอ แร่ที่ซูเปอร์แมนเกลียดนะครับ ผมลืมชื่อไปละ ผมอาจจะเป็นซูเปอร์แมนก็ได้ ไม่ดิซูเปอร์วูแมน ตอนนี้ระเบิดผมก็มีอยู่ยี่สิบสามลูกนะ อุ้ยอย่า thank you หลายเด้อ ผมไม่ตายยัดไปสองลูกเลย เพื่อยังรอดนะผมยัดแม่งไปเลยสองลูก เพื่อยังรอดยัดแม่งไปเลยสองลูก เปลืองสุนเปลืองเลือดด้วย นั่นนะคือทางที่เราต้องไปด้านหน้านั่นเองนะ เดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะใช้ปืนช็อตกันรัวๆนะ ติดอะไรอ๋อแผ่นไม้ ฮึบ นี่ครับทางออกนะ โอ้ว้าวในสุดก็ออกมาได้แล้ว อะไรวะเนี่ยทางด่วนเลย อืม อืมมีทางนู้นต้องคงทางนู้นคงปิดคือไม่ใช่ต้องออกไปจากเมืองนี้ เพื่อความปลอดภัยจากของตัวฉันเองนะ ว่ากันเหมือนกันเจผมก็ว่ากันเหมือนกันนะ ไม่นะผมยิงแม่งเลยโอ้ยโอ้ยอย่ามายุ่งกับกูนะโว้ย ตรงนี้ครับมันเป็นทางตันนะที่นี่มองมาเนี่ยตรงนี้ผมมาเก็บยานะ อืม อร่อยจังเลยยาเนี่ย โจ๊กเกอร์แล้วเหรอเขาเนี่ย ตัวก๊อปเอ้ยมีกำแพง มีกำแพงที่ตัวฉันเองก็ไม่สามารถอธิบายได้ ตัวก๊อปเดโมกอกอนนี่มัน ตีแรงอยู่นะ ตีก็ไม่ค่อยแรงครับตีไปแค่สิบแปดหน่วยเอง โอเคนะครับกุญแจก็ครบแล้วนะ ไป เวลาใช้ปืนนี้แล้วงั้นสินะ เงี้ยเงี้ยเงี้ย เลือกภาพครูคงก็รู้ใช่ไหมล่ะ ว่าให้ของมาเยอะขนาดนี้มันคือจุดอะไรจุดบอสนั่นเองนะผม อ๋อไอ้นี่มีรถเยอะก็เลยให้รถเราคันหนึ่ง มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าอ่ะ โอ้ยดูเหมือนเรานั้นจะมีสัตว์ประหลาด ที่หน้าตาคล้ายกับแทงเลฟเวอร์ให้ให้เธอจัดการเลยนะจัดการให้ดี ได้เลย ได้เลยสิทำไมจะจัดการไม่ได้เลยทำไม ยากอะไรอะฮะ กระหน่ำยิงซะกู กระหน่ำยิงซะไม่ยั้งเลย ใครจะไม่ตายวะอย่างนี้เอาเอามอเตอร์ไซค์ไปตามที่สัญญาไว้เออตกลงกันได้แล้วนะขอบคุณนะช่วยช่วยพวกเราอ่ะ ช่วยช่วยเผาเราไว้ ไปละเงี้ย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 เฮ้ยเงี้ยเงี้ยนะผม นี่ดูเจ๊เก่งงานรถสิ เจ๊เก่งงานรถโคตรเท่เลย ไว้แต่เพียงนะครับผม part นี้ก็เป็น part สุดท้ายนะเพราะว่าผมเล่นเกมนี้จบแล้วนะ ก็ไว้ติดต่อติดตาม Mutant Zone ภาคสองนะครับใน อี พี หน้า ติดตามโปรเจกต์เกมใหม่ของผมก็คือ Mutant Zone ภาคสองนั่นเองครับผมเอาติดตามกันใน คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ